เสียงหายไปแล้ว
ค่ะอ่าสวัสดีค่ะครูแดงคะ
สวัสดีค่ะ คุณแยมค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter และสวัสดีครูแดงเตือนใจ ดีเทศน์นะคะ เอ่อตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะนำเสนอเรื่องเรื่องส่วยสัญชาติเนี่ยครูแดงคะเอ่อ จริงๆเอ่อเรื่องปัญหาการยื่นขอสัญชาติไทยครูแดงติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะเอ่อเรื่องหนึ่งที่ยังทำเป็นเป็นข่าวแรกๆที่ยังเป็นข่าวก็คือปัญหาเรื่องสัญชาติชาวแม่อายนะคะตั้งแต่ปีเอ่อสองห้าสี่ห้าก็คือเนี่ยค่ะมันก็คือจริงๆเอ่อเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับคนที่กำลังจะได้รับเอ่อการเอ่อเปิดให้ขอสัญชาติ เอ่อได้ตั้งแต่สามสิบมิถุนาที่ผ่านตามมติครม.เก้าตุลาหกเจ็ดนี่แหละนะแล้วก็มันมีประเด็นว่า มีการร้องเรียนจากคนที่ ที่จะ ยื่นขอสัญชาติว่ามีการเงินนะคะเอ่อครูแดงเห็นข่าวนี้แล้วเอ่อรู้สึกไงบ้างคะ
เอ่อคือเห็นว่าที่จริงแล้วเนี่ยมติครม.ครั้งนี้เป็นมติครม.ที่ดีมากๆที่จะเคลียร์ปัญหาคนที่เข้ามามีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยนาน บางคนอาจจะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปีแล้วอะค่ะ แต่ว่าเรื่องของเขาเนี่ยยังไม่เป็นนโยบายที่สำคัญนะคะ แต่นี้พอมีมติครม.ยี่สิบเก้า มิยอห้าเจ็ด ชาวบ้านเขาก็ตื่นเต้นดีใจค่ะว่าเออเขาจะได้รับโอกาสให้มีสถานะทางกฎหมายที่ดีขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มที่เข้ามาอยู่เมืองไทยนานแล้ว ไม่ได้เกิดไทยนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งตัวเลขทุกกลุ่มที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนานแล้วนะมีถึง สามแสนแปดหมื่น คน ซึ่งเขาจะเปลี่ยนสถานะจากคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย ได้รับอนุญาตให้มีถิ่น ที่อยู่ชั่วคราวเนี่ย มาเป็นคนตามมาตรา สิบเจ็ด ของพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง คือเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าเมืองถูกกฎหมาย มีถิ่นที่อยู่อาศัยถาวร นะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก แต่นี้ความหวัง เอ่อ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มลูกของคนกลุ่มแรกนะคะ ที่เกิดในประเทศไทย ซึ่งมีประมาณแสนคน คนกลุ่มที่สองเนี่ยจะได้สัญชาติไทย แต่นี้ ความคาดหวังที่สูงมากนะคะ แต่ว่าการไม่ได้ จัดสรรทรัพยากรทั้งทรัพยากรบุคคลทั้งอุปกรณ์ และงบประมาณที่จะต้องเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มีการเตรียมการไว้ ดังนั้นเนี่ย จึงทำให้เกิดการที่จะต้องจัดคิว ซึ่งอำเภอสำนักทะเบียนอำเภอก็หนักใจมากค่ะ ว่าเอ๊ะเขาจะจัดคิวยังไง ที่จะทำให้คนที่จำเป็นเช่นกลุ่มที่จะเดินทางไปทำงานนอกพื้นที่เช่นหัวเมืองใหญ่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะจัดคิวอย่างไรอันนี้ก็เลยทำให้เกิดช่องทางการฉวยโอกาสเรียกส่วยขึ้นมาค่ะอันนี้เป็นประเด็นปัญหาที่สำคัญเลย
ครูแดงได้ยินข่าวหรือมีชาวบ้านอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
เออในในเชียงรายเนี่ยยังไม่ได้ยินนะคะเพราะว่าทางจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีการเข้มงวดมากกับเรื่องนี้ ก็จึงไม่ได้ยินข่าวอะไรหรือว่าอาจจะมีแต่ชาวบ้านไม่กล้าบอกเพราะได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองทั้งสองฝ่าย อันนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงมหาดไทยทุกรัฐมนตรีทุกปลัดกระทรวงทุกอธิบดีพยายามจะแก้ไขปัญหาค่ะแต่ก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะมีความต้องการที่จะได้สถานะ
อืม
ทางกฎหมายที่ดีขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิในการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยค่ะ
อืม
ก็การที่ได้ มาตราสิบเจ็ด หรือ ก็ยังดีขึ้นนะคะมาตราสิบเจ็ดเนี่ยสิทธิการเดินทางคือเดินทางในประเทศไทยได้ ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตออกนอกพื้นที่ควบคุมแล้วแล้วก็
อืม
จะได้ หนังสือเดินทางสีเหลืองเล่มสีเหลืองที่เรียกว่า Travel Document for Alien คือสำหรับคนต่างด้าวพาสปอร์ตชั่วคราวสำหรับคนต่างด้าวซึ่งมีอายุหนึ่งปีเรื่องนี้จะต้องมีการเจรจา กันต่อไปค่ะว่าเมื่อเขาได้ใบต่างด้าวใบถิ่นที่อยู่ถาวรแล้วเนี่ย หนังสือเดินทางชั่วคราวสำหรับคนต่างด้าวเนี่ยจะมีอายุมากกว่าหนึ่งปีเพื่อที่ไปทำงานต่างประเทศเช่นไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นอิสราเอลเนี่ย ได้ยาวนานขึ้นหรือไม่ ค่ะแล้วก็ตอนนี้พอเรื่องส่วยเนี่ย ก็อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดว่าการทำตามดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีนี้ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยที่ออกมาเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยจะมีช่วงกรอบเวลาแค่ถึงวันที่สามสิบกันยาหรือเปล่าซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย กรอบเวลาคือหนึ่งปีนับจากวันที่มีการประ ประกาศกระทรวงมหาดไทยเริ่มใช้หรือถ้ามีงานยังไม่เสร็จก็ มีมติครม.ใหม่เพื่อขยายกรอบเวลาของการดำเนินการตามมติครม.นี้ได้อีกค่ะ ดังนั้นประชาชนไม่เข้าใจการสื่อสารเนี่ยไม่ชัดเจน
อืม อืม ค่ะ นี่ก็เลยถูกนำไปใช้เป็นช่องการหาประโยชน์บางกลุ่ม ใช่ไหมคะครูแดง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือสิ่งสำคัญคือ แล้วก็เหมือน เหมือนจริง ๆ ประชาชนชาวบ้านเองที่บางคนก็อาจจะไม่ได้แบบมีความเข้าใจ แล้วก็เลยตกเหยื่อ การหาประโยชน์นี้ของคนบางกลุ่มได้
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เอกสาร
อืม
เอกสารที่เรียกว่า เอ่อ แบบ แปดเก้า อะค่ะ ซึ่งมีการบันทึกเอาไว้ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวบุคคลนั้นมีรูปถ่ายด้วยกับทะเบียนประวัติเนี่ยอาจจะไม่ตรงกัน เช่นชื่อไม่ตรงกัน ชื่อพ่อแม่ เอ่อซึ่งภาษาชาวเขากับการเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ยยากมากที่จะเขียนให้ตรงกัน
อืม
เช่นนามสกุลจูปอก บาง บางทีเจ้าหน้าที่ก็ไปเขียนว่าอยู่บอกนะคะหรือว่าปีที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยสำหรับคนที่ไม่ได้เกิดในประเทศไทยเนี่ยไม่ตรงกันก็มีหรือว่าไม่มีข้อมูลปีที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย
อืม
อันนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ลำบากใจว่าเมื่อเอกสารไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ดังนั้นกลุ่มที่ได้ได้ทำ เอ่อ มาตรา สิบเจ็ด ของพรบคนเข้าเมือง คือกลุ่มที่ไม่ได้เกิดประเทศไทยเนี่ย ก็เจ้าหน้าที่ก็จะต้องคัดแยกว่ากลุ่มที่เอกสารถูกต้องทำได้เลย กลุ่มที่เอกสารยังไม่ถูกต้องก็ต้องรอไว้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
อืม
ซึ่ง เอ่อ ลำบากใจด้วยกันทั้งชาวบ้านเองก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ฉันมีปัญหาอะไรเหรอ เอกสารฉันข้อมูลไม่ถูกต้องอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าที่ไม่รู้ภาษาไทยเนี่ยค่ะ ก็จะเอ่อประสบปัญหามาก ส่วนกลุ่มที่เกิดในประเทศไทย ซึ่งเป็นลูกของคนกลุ่มแรกเนี่ย ก็บางคนก็จะเอกสารระบุไม่ได้ระบุว่าเกิดประเทศไทย แต่เจ้าตัวยืนยันว่าเกิดประเทศไทย ก็ต้องหาพยานบุคคลมารับรอง อันเนี้ยเป็นความยุ่งยากซับซ้อนของความเชื่อมั่นในข้อมูลของบุคคลที่มาขอยื่นใช้สิทธิตามมติครม.นี้ค่ะ
อืม นะคะ ก็จริงๆคนสองกลุ่มนี้ก็คือเรื่องกันแหละว่ามันจะอยู่ของกฎหมายคนละคนละส่วนกัน แต่ปัญหาคือว่าอย่างคนก็อาจจะยังขาดใจว่าคนกลุ่มนี้คือเขาอยู่ในไทยมานานที่เกิดประเทศไทยเขาเอ่อมีสิทธิ์ได้รับนี้ได้ตามตามกฎหมายของยังไงอยากให้ครูแดงช่วยทำความ
ใช่ เอ่อคือสำหรับกลุ่มที่เกิดในประเทศไทยซึ่งเป็นลูกของคนกลุ่มแรกของคนกลุ่มแรกเนี่ยซึ่งอายุไม่น่าจะมากเกิน สี่สิบ ปีนะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยรู้ภาษาไทยดี มีการศึกษาและสามารถที่จะหาพยานเอกสารพยานบุคคลมายืนยันการเกิดในประเทศไทยของเขา
อืม
ซึ่งก็คือเขาจะได้ รับรองสัญชาติไทยตามมาตราเจ็ดทวินะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้ไม่น่าจะยากเลย แล้วเขาก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสิทธิตามหลักดินแดนนะคะ แต่ส่วนมาตราสิบเจ็ด ซึ่งมีจำนวนมากถึง สามแสนแปดหมื่น เนี่ยค่ะ น่าจะต้องมาทบทวนกันว่า เอ่อ การที่ข้อมูลไม่ตรงกันของเอกสารต่างๆที่ทางการออกให้เนี่ยจะดำเนินการแก้ไขอย่างไร เพราะว่า เอ่อ ครูแดงเองเนี่ยเป็นห่วงคนกลุ่ม กลุ่มที่อยู่นาน เข้ามามีภูมิลำเนานานจนกลมกลืนกับสังคมไทย เช่นกลุ่มไทยลื้อที่ยังถือบัตรเลขหก คือบัตรผู้ไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยเขาควรจะได้สิทธิ์ในการพัฒนาสถานะเป็นคนเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและมีถิ่นที่อยู่อาศัยถาวร
อืม
ได้รับอนุญาตให้อยู่ถาวรนะคะ ซึ่งสิทธิที่ดีขึ้นเนี่ยคือสิทธิในการเดินทาง สิทธิในการเดินทางได้ทั่วประเทศ แล้วก็ออกนอกประเทศได้ด้วย เอ่อ ที ดี Travel Document for Alien People ค่ะ
อืม แต่ว่าคือกลุ่มนี้คือไม่ได้เรื่องของสัญชาติ
ค่ะ ยังได้เป็นสิทธิอาศัยถาวรและเข้าเมืองชอบด้วยกฎหมาย ไม่สามารถจะส่งกลับไปประเทศต้นทางได้ เพราะได้สิทธิอาศัยถาวรแล้ว แล้วจะสามารถพัฒนาสถานะคือยื่นขอแปลงสัญชาติเป็นคนไทยที่สมบูรณ์ได้
อืม หลังจากนี้อีกกี่ปีนะคะ
อันนี้เป็นประเด็นปัญหาอีกเหมือนกัน เพราะว่า กฎหมายขณะนี้เอ่อเขาเรียกว่าแนวทางการใช้ดุลพินิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำหนดว่าอีกห้าปีค่ะ จึงจะขอแปลงสัญชาติได้
อืม
แล้วกระบวนการแปลงสัญชาติก็ ยุ่งยากซับซ้อนและใช้เวลานานมาก บางคนนี่เป็นสิบปียังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้น
อืม
ตรงนี้ก็อยากจะขอให้ท่านนายกอนุทินซึ่งทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเนี่ยทบทวนเรื่องของกระบวนการแปลงสัญชาติ แล้วก็สิทธิของผู้ที่ได้ใบ ถิ่นที่อยู่ถาวรและใบต่างด้าวแล้วเนี่ยว่าทำไมต้องอีกห้าปี ทำไมไม่อีกหนึ่งปีสองปีหรือได้สามารถยื่นแปลงสัญชาติได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งประเด็นสำหรับคน
อืม
สามแสนแปดหมื่น คนที่เข้ามามีภูมิลำเนานานและกลมกลืนกับสังคมไทยแล้ว
ค่ะ คือจริงๆคนเหล่านี้อยู่มา แล้วด้วย แต่ว่า กว่าที่จะมัดใช้เวลาถึงยี่สิบกว่าปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆคนกลุ่มนี้
ตรงนี้ก็ต้องทบทวน
ก่อน ห้าสิบสองก็มีมติครม.ครั้งแรกที่ เอ่อ อยู่เหมือนถิ่นอาศัย กันมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่ากว่าที่จะอนุมัติ ในการที่จะให้ให้การกำหนดสถานะบุคคลต้องเรียกว่าการกำหนดสถานะบุคคลให้ถิ่นที่อยู่อาศัย เนี่ยมันเวลานานถึงยี่สิบกว่าปีเลย
บางบางใช่ค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าที่บางคนอายุเก้าสิบแล้วนะคะ
อืม
อยู่เมืองไทยมาหกสิบปีแล้วอะ แล้วพอเขามาเข้า ใช้ใช้สิทธิ์ตามมติครม.ยี่สิบเก้าตุลาหกเจ็ดเนี่ยเขาต้องรออีกห้าปีกว่าจะยื่นขอแปลงสัญชาติ แล้วต้องรอเท่าไหร่ที่จะ
อืม
ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้แปลงสัญชาติและประกาศชื่อราชกิจจานุเบกษาตรงนี้คงต้องทบทวนกันอีก
อืม อืม
อีก อีกโดยด่วนเลยค่ะ อาจจะเป็นมติครม.อีกอีกมติหนึ่งตามมาค่ะ
อ่า อืมอืม ถ้างั้นตรงนี้อยาก คุณยังอยากฝากข้อเสนอแนะเอาปัญหาของ ของการดำเนินการ สี่จุดแปด แสนคนนี้ก่อน ก็ได้
ใช่
ว่าพอเริ่มเปิดมาตั้งแต่ สามสิบ มิยอหกแปด ก็เดือนกว่านี่ก็ ถูกเรียกรับเงิน อ่า ซึ่งตอนนี้เราได้รับเบาะแสแจ้งเข้ามาเรื่อยๆเลยว่ามีการเรียกรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึงเกือบ สองหมื่น บาท บางที่ใน สี่ สี่หมื่น ด้วยซ้ำ ก็ว่าอาจจะ ไม่ได้ อ่า เพียงแต่ตรงนี้ก็เลยกลายกังวล ว่า ถ้ากระทรวงมหาดไทยหรือกรมการปกครองไม่มีระบบการจัดการหรือป้องกันปัญหาตรงนี้มันอาจจะ ทางให้ ทุจริต นะคะ อ่า ชูแดงจะมีข้อเสนอแนะ อะไรบ้างคะ
คือเสนอ ว่าสิ้นเดือนกันยาเนี่ยค่ะ กระทรวงมหาดไทยและสภาความมั่นคงแห่งชาติร่วมกับภาควิชาการและภาคประชาสังคมที่ทำงานด้านสถานะบุคคลเนี่ยน่าจะมาสรุปผล ร่วมกันนะคะว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรและจะดำเนินการแก้ไขปัญหาในเชิงยุทธศาสตร์แล้วก็เอื้ออำนวยให้ผู้ปฏิบัติคือสำนักทะเบียนของอำเภอต่างๆ ทั่วประเทศเนี่ยเขาจะทำงานด้วยความสบายใจทำงานด้วยการรู้จริงทางข้อกฎหมายแล้วก็ประชาชนได้รับสิทธิ์สมดังเจตนารมณ์ของมติครม.นี้ก็อยากให้ มีการเก็บข้อมูลจากสำนักทะเบียนทุกแห่งทั่วประเทศแล้วก็นำมาวิเคราะห์ร่วมกันโดยเร็วเพื่อ ให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิ์ได้แล้วก็เรื่องส่วยสัญชาติเนี่ยก็จะหมดไปแล้วก็ถ้ามีการพิสูจน์ว่าทำผิดจริงต้องดำเนินการอย่างเฉียบขาดเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่าง ต่อไปค่ะ
อืมนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้เองก็คือเป็น เป็นของทาง กระทรวงมหาดไทยที่ต้องเร่งรัดการจัดระบบรองรับให้ดีนะคะ
ใช่ค่ะ คือมาตรการที่จะจัดสรรทรัพยากรไปช่วยสำนักทะเบียนที่มีกลุ่มเป้าหมายตามมติครม.นี้ต้องจัดทรัพยากรไปช่วยเขา ไม่ใช่เอางานไปให้เขาตามนโยบายทันทีโดยไม่มีทรัพยากรใดๆไปช่วยเนี่ยก็ไม่เป็นธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียน เหล่านั้นนะคะ ซึ่งเขาจะต้องแบกรับภาระและมีความวิตกกังวลมาก
อืม ครูแดงคะเรื่องนี้อย่างกรณีเคยเกิดกับเรื่องของกรณีแม่อายมีเรื่องของการสวมสิทธิ์ต่างด้วยเราก็เป็นห่วงว่ามันจะมีการใช้ช่องว่างนี้เหมือนเกิดขึ้นในอดีตค่ะ
เออครูแดงคิดว่าผู้ใหญ่บ้านและกำนันในพื้นที่เนี่ยมีความสำคัญมากที่จะจ้องจะต้องช่วยเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนในการคัดกรองบุคคลที่มีคุณสมบัติจริงๆให้เข้าสู่กระบวนการนะคะถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านมีความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงสุจริตเนี่ยสำนักทะเบียนก็จะทำงานได้อย่างสบายใจแล้วก็คนที่มีคุณสมบัติจริงตรงตามที่มติครม.กำหนดเนี่ยก็จะได้เข้าถึงสิทธิ์แล้วก็ตามกรอบเวลาที่กำหนดได้แต่ว่ากรอบเวลาห้าวันเนี่ยอาจจะต้องทบทวนนะคะว่ากรอบเวลาห้าวันเนี่ย
อืม
เร่งรัดเกินไปไหมทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างลำบากใจหรือเปล่าอาจจะต้องขยายกรอบเวลาอาจจะเป็นหนึ่งเดือนหรือสามเดือนเท่าที่ เจ้าหน้าที่จะสามารถใช้เวลาในการตรวจสอบเอกสารหลักฐานพยานเอกสารพยานบุคคลได้อย่างสุจริตโปร่งใสและเป็นธรรมค่ะ
อืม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  ค่ะค่ะต้องต้องฝากรัฐในการที่จะเอ่อ ช่วย เอ่อป้องกันปัญหานี้ด้วยนะคะอาจารย์เอ่อแดงคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือต้องให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสบายใจด้วยและมั่นใจว่าการ
ค่ะ
รับคำร้องการวินิจฉัยข้อมูลจากเอกสารและพยานบุคคลเนี่ยเป็นไปอย่างรอบคอบไม่รีบร้อนเกินไปเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
อืม
ต่อพี่น้องประชาชนที่จะเข้าถึงสิทธิ์ได้ค่ะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณแดงมากนะ จะได้
ค่ะ
ต้องติดตาม การ การแล้วก็
ค่ะ
ต่อด้วย แดงจะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ